สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ที่รับ <laughs> รับชมเข้ามารับชมนะครับ อยู่กับผมช่อง บุญส่งแมคโครครับ อ่าวันนี้ก็อยู่หน้างาน อ่าตรงนี้ก็หกสิบไร่ครับ ผมเรียกว่าหน้างานหกสิบไร่แล้วกัน เพราะว่าอ่าเติมแปลงหกสิบไร่ครับโน่นนะครับไปไกลดูแล้วครับ เต็มเติมเต็มหมดแล้วครับ เติมประมาณนี้ครับ ประมาณ สามสี่สิบ เซนฮะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก็ ก็คงอีกพักใหญ่ครับ เดี๋ยวก็จะย้ายไปอีกหน้างานหนึ่งแล้ว ก็พอดีไม่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ตัวใหญ่สองตัวเขาทำงานกัน อ่า ส่วนเราตัวเล็กก็จะไปงานเก็บงานเล็กครับ เคยตรงนี้ไปงานใหญ่ให้เขาทำกัน อ่า ผมก็จะไปออกงานนอกก็ส่วนใหญ่นะฮะ ก็อย่างที่ <laughs> ที่เคยถ่ายเนาะ ที่ไปลงบ่อปลาหนามก๊อฟอะไรเงี้ย ก็จะเป็นงานแบบนั้น เพราะว่าเสียวิทยางานเยอะครับ มีงานหลายตัวครับ ก็คือเราจะมาอยู่กระจุกเดียว อ่า มันจะไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเรียกว่านะ คือ เงินมันก็จะได้มาหลายๆทางไง อย่างแปลงนู่นแปลงนี้ส่งงานอะไรเงี้ย ก็คือแปลงนี้ส่งงานได้ แปลงผมก็ส่งงานได้ แปลงอื่นก็ส่งงานได้ อ่า มีแมคโครกระจายกันอยู่ ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ตัวครับ ในทีมงานของเสียวิทยา ที่เช่าเข้ามาด้วย แล้วก็รถเสียวิทยาเองด้วย แล้วก็รถผมด้วยที่เป็นลูกน้อง ก็กินรายวันเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาพูดมาคุยกับพี่ๆเพื่อนอ่า เรื่องบุ้งกี๋ป่าเนาะ ก็พอดีมีอ่า เอฟ ซี เอฟ ซี ไกลด้วยอ่าจากทางสงขลา ก็มาปรึกษาเรื่องอ่าบุ้งกี๋ปาดอะไรเงี้ยเขาเขาถามว่าจะใช้ผมอยากใช้บุ้งกี๋ปาดเหมือนพี่ แต่ผมไม่เคยใช้เลยอ่าไม่เคยใช้เลย ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ อ่าพี่ๆเพื่อนอ่าในการใช้บุ้งกี๋ปาดเนาะเป็นพื้นฐานนะยังไม่ได้แบบละเอียดมาก ก็ใครที่เป็นแล้ว <laughs> ก็อย่าว่า ผมจะบอกคนที่เขายังใช้งานไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ยผมจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้เราจะใช้ยังไงให้มันดูคล่องคล่องตัวอ่าดูง่าย อ่าเลี้ยง control ง่ายพูดง่ายเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ยมันจะเลี้ยง control ยากครับอ่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่เคยใช้เนี่ยถ้าเกิดเราไปเอื้อมไกลเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เคยใช้เราไปเอื้อมไกลเงี้ยปั๊บ เอื้อมไกลมาเงี้ยถ้าเกิดเราเลี้ยง control ไม่ดีมันก็จะกระโดดกระโดดดึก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 เงี้ย นะฮะคือว่าเราถ้าเราไม่ชินอ่ะเราเราจะอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเวลาถ้าเกิดเราไม่ไม่เป็นเราจะมันก็จะกระโดดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอย่างผมเป็นแล้วก็ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะอ่าทำไงเริ่มต้นก็ ถ้าเกิดเราเอื้อมจำเป็นต้องเอื้อมไกลแล้วให้เราหงายมันขี่เยอะๆหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยงมาอย่างนี้นะฮะเลี้ยงมาอย่างนี้ให้เราเลี้ยงตัวยกอ่าก่อนหนึ่งจังหวะถ้าเกิดเอื้อมไกลอย่างเงี้ยเอื้อมไกลเลยกรณีเอื้อมไกลอย่างเงี้ย ให้พี่เพื่อนเลี้ยงตัวยกรอไว้หนึ่งจังหวะแล้วค่อยเอาเอา arm เข้านะครับ arm ค่อยๆเติมเข้าทีละนิดนะฮะคือบางทีรถบางท่านอาจจะช้าอาจจะเร็ว arm ช้า arm เร็วยกช้ายกเร็วจะไม่ค่อยเหมือนกันต้องจับบุคลิกหรือจับนิสัยรถกันเอาเองแต่ยังไงก็ให้เลี้ยงยกไว้นิดนึงถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดพี่พี่เพื่อนไม่เลี้ยงยกเนี่ยมันจะกินดินทันทีถ้าเกิดอยู่ท่านี้มันจะกินปั๊บลงไปอย่างนี้ทันทีเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นรอน นะฮะถ้าเกิดพี่พี่เพื่อนยังไม่เก่งพยายามหงายบุ้งกี๋ไปก่อนหงายบุ้งกี๋ฝาดนี้ไปก่อน ฝาดเข้ามางี้ก่อนฝาดเข้ามาเนี่ยฝาดเข้ามางี้ก่อนอ่าหงายบุ้งกี๋เยอะๆหน่อยมันจะไม่ค่อยกินดินเนาะหรือกินมันจะกินไม่ลึกอ่า นะฮะนะฮะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดพี่พี่เพื่อนหงายบุ้งกี๋อย่างนี้เลยเหมือนเหมือนบุ้งกี๋ทะลบที่ขุดร่องไม่ได้นะครับเป็นเรื่องเลยนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงไม่ดีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเลี้ยงเลี้ยงดีก็ไม่เป็นไรมันก็จะไม่กินถ้าเกิดเลี้ยงไม่ดีนี่กินทันทีนะฮะพยายามไม่ฟ้ามอย่างนี้ครับอ่าฟ้ามบุ้งกี๋ไว้หน่อยนึงแล้วก็ ค่อยๆดึงเข้ามานะฮะอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีทำไงให้มันให้มันที่มันทำง่ายสุดเลยคือให้ให้ตั้งบูมที่ประมาณ อ่าให้เราตั้งบูมประมาณเก้าสิบองศาเลยเก้าสิบสามนิดๆแล้วก็ดึงเข้ามาเลยพอดึงเข้ามาเนี่ยเราจะดึง arm เข้าเร็วกว่ายกเราจะเลี้ยงยกน้อยอ่าเราเลี้ยงตัวยกน้อยเนี่ยเราจะทำให้เราอ่ะลากพื้นง่ายแต่สวิงวางเนี่ยอันนี้อันนี้แขนเกือบสุดแต่ยังไม่สุดดีอ่าเนี่ยเราก็ อ่าเราดึงดึง arm ลงมาเลยแล้วเราก็เลี้ยงยกไว้รออ่าเหมือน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 เปรียบเทียบง่ายเหมือนคล้ายๆ อ่าฝารู้สึกคล้ายๆอ่าเครื่องบินกำลังจะบินลงอะไรประมาณนี้น่ะกำลังจะบินลงแตะรันเวย์อะไรเงี้ยค่อยๆลงอย่างเงี้ยน่ะอะไรไปเปรียบเทียบประมาณนั้นแต่ทำให้พี่เพื่อนเลี้ยง control ง่ายในในการบังคับ ใหม่ๆให้เรา ดึงแขนสั้นๆไว้ก่อนเรายังไม่เก่งเราให้ดึงแขนสั้นๆไว้ก่อนอย่าไปเอื้อมไกลนะฮะเอื้อมไกลเดี๋ยวจะลึกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอันนี้ยากนะฮะเดี๋ยวมันจะเลี้ยงยากเนี่ย ให้พี่เพื่อนเนี่ยอยู่ทรงเนี้ยเนี่ยทรงแบบผมเนี่ยเนี่ยทรงประมาณเนี้ยเนี่ยเลยเก้าสิบนานนิดนึงแล้วก็ดึงเข้ามาเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเลี้ยงยกทันครับแล้วพอมาใกล้ๆตัวเนี่ยเราก็เลี้ยงเลี้ยงตัวลงนิดนึงนะลองไปทำดู นะฮะอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องเอื้อมไกลครับประมาณนี้พอครับแล้วเอาเงี้ยอย่างเงี้ยครับดึงเข้ามาครับดึงเข้ามาเงี้ยเลี้ยงเราจะเลี้ยงยก เราจะเลี้ยงยกทันฮะไม่งั้นมันจะไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดเราว่าเราเอื้อมไปไกลเราจะเลี้ยงยกยกไม่ทันแล้วมันจะกินพื้นเนี่ยฮะอย่างเกิดอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยเราดึง arm เข้าแล้วเลี้ยงยกไปรอเลย อ่าอย่างเงี้ยมันจะง่ายครับไอ้พี่เพื่อนมันจะง่ายแต่ทำให้พี่เพื่อนบังคับรถง่ายขึ้นนะฮะเนี่ยเบื้องต้นในการบังคับ control เนาะเนี่ยเทคนิคง่ายๆอย่างนี้อย่าเอื้อมไปแขนไปไกลครับเอื้อมแค่พอประมาณก่อนนะฮะถ้าเอื้อมแขนไปไกลเนี่ยพี่เพื่อนต้องต้องยกเยอะ ต้องยกเยอะกว่าอ่ากว่า arm นะฮะและถ้าเกิดเป็นบูมพิเศษด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะกินเร็วเนี่ยทุกพี่เพื่อนจะจะเลี้ยงยากนะฮะ คือ คือบางคนเนี่ยขับรถมานานนะฮะก็นานหลายปีอ่ะเรียกว่านานมากๆอ่ะไม่เคยใช้บุ้งกี๋ปาดอ่ะก็จะปาดไม่เรียบนะครับเพราะว่า อ่าความเคยชินในการขับบุ้งกี๋ฟันกับบุ้งกี๋ปาดจะไม่เหมือนกันบุ้งกี๋ฟันเนี่ยเราจะขับ กินดินมากกินดินน้อยกินดินลงไปตั้งห้าเซนสิบเซนน่ะบางทีมันก็มองไม่รู้เพราะว่า อ่าที่เราขูดมาเนี่ยร่องมันก็ร่องร่องที่เราขูดมาเนี่ยดินมันก็กลบร่องฟันมันก็ดูไม่ออกว่าเราเรียบไม่เรียบแต่มองแต่มองผิวเผินอุ้ยเรียบดีเรียบดีแต่จริงๆมันก็ไม่เรียบแต่บุ้งกีปาดเนี่ยมันเป็นบุ้งกีใบมีดเนี่ยมันเหมือนเป็นใบมีดเหมือนเป็นใบมีดแทรกเตอร์อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยตรงไหนที่ปาดไม่เรียบอ่ะอาการมันจะแสดงให้เห็นเลย ถ้าเกิดว่าเราปาดไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นรอนเป็นรอนเป็นรอนเลยเป็นรอนที่เนี้ยเวลาเราไปปาดให้ลูกค้าหรือปาดให้ลูกบ่อเราเนี่ยจะมีปัญหา นะฮะก็ให้ซ้อมมืออย่างนี้ก่อน คือก็แรกๆเราอาจจะต้องยอมลดชั่วโมงให้เขาบ้างอะไรบ้างเพราะเรายังไม่ชินนะฮะเรายังไม่ชินแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนปรับตัวนะผมว่าไม่นานอ่ะไม่นานหรอกครับไม่กี่วันเพื่อนก็จะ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 ชินแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ เนี่ย คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจำเป็นต้องหงายต้องต้องเอื้อมสุดเราก็แบแบบุ้งกีอย่างนี้หน่อยเนี่ยแบบุ้งกีอย่างนี้มา อ่าแบมางี้อ่าแบมางี้ก่อนนะอย่าอย่าไปตั้ง ให้แบหงายไปเลย นะฮะให้ลูดคือว่าลูดดินก็หาตัวเราก่อนพูดง่ายๆลูดดินหาตัวเราก่อนอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยลูดดินก็หาตัวเราก่อนอย่างเงี้ยมันจะมันจะเลี้ยงยกเยอะครับมันจะเลี้ยงยกเยอะอ่าถ้าเกิดรถคันไหน arm มันเยอะ arm arm เข้าเร็วเนี่ยจะต้องอ่าเขาเรียกว่าล้างล้าง arm นิดนึงอย่าอย่าดึง arm สุดอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงยกไม่ทันแต่รถคันไหนที่อ่าอ่าสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยยกกับ arm เท่าๆกันมันก็จะขับง่ายนะฮะเพราะรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันเนาะเราไม่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ารถคันไหนมันจะยกเร็วยกช้านะฮะ นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เราก็คว่ำบุ้งกีไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะไม่ฮะมันจะง่ายมันจะคือพูดง่ายว่าตั้งแต่บุ้งกีอย่างเงี้ยไปก็เหมือนลักษณะคล้ายๆเกรดเดอร์ฟ้าใบมีดนะครับมันเกรดเดอร์เวลาเขาฟ้าใบมีดเวลาเขาจะเก็บงานเนียนอ่ะเขาจะฟ้าใบมีดนิดๆเวลาเขาลูดอ่าแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาจะกินดินเนี่ย อ่าเขาก็จะหงายใบมีดขึ้นอ่าเพื่อให้มันกินดินม้วนนะฮะเนี่ยฮะองศาเดียวกันเนี่ยอยู่ที่องศาของใบมีดครับใบมีดเราเนี่ยอยู่ที่องศาถ้าเกิดเราเราต้องการตักดินน่ะเราก็ต้องหงายฟั่มฟั่มหน้าฟั่มหน้าบุ้งกีรับดินอ่าดินก็จะเข้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราต้องการลูดดินก็ต้องหงายบุ้งกีนะฮะคือถ้าเกิดเราไปมือใหม่เนี่ยมันก็จะเลี้ยงองศาบุ้งกียากหน่อยแต่ก็เชื่อว่าไม่ยากจนเกินไปหรอกครับสำหรับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะทำนะฮะแต่บุ้งกีตรงนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดเอาไปทำปาดบ่อปาดอะไรก็จะสวยครับจะสวยแต่นี้ว่ามันก็อยู่ที่องศาการ slope อีกว่าจะ slope แบบไหนอะไรยังไงมันมีบุ้งกีหลากหลายหลายสูตรหลายอู อ่าหลายอย่างนะฮะก็ต้องศึกษาเอาด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่อันนี้ก็มาบอกคร่าวๆในการใช้บุ้งกีปาดเนาะ อ่าพี่ๆก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันขับอย่างนี้นี่เองวิธีการขับนะฮะ อ่ะโอเคนะครับพี่ๆเพื่อนยังไงก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ยังไงก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นมาได้ฮะเดี๋ยวผมจะ อ่ามีอะไรแนะนำตรงไหนอะไรยังไงให้แนะนำตรงไหนทำคลิปแบบไหนก็แนะนำมาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะจำคลิปให้ดู อ่ายังไงก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม